สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ ฟอร์ดป้ายแดง by สิริทุกท่านนะคะ วันนี้นะสิอยู่กับรถด้านหลังสินะคะ เป็นรุ่น DBL XLT เกียร์ธรรมดา ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ คันด้านหลังสิคันนี้นะคะทำการยกหน้า สาม หลัง สอง นะคะ ในเซ็ตยก Profender นะคะ แล้วก็แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็พิเศษคันนี้นะคะ ใส่ไฟหน้า Mustang ให้ด้วยนะ แล้วก็ชุด wide body ด้วยนะคะ เดี๋ยวสินะคะจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะไปชมนะคะ ว่าคันด้านหลังสิคันนี้นะคะ แต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้านะที่มาในเซ็ต wide body นั่นเอง เป็นกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราทำเป็นสีพื้นดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อให้ตัวรถนะคะ ดูดุดันมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็พิเศษในส่วนของไฟสีส้มนะคะ สาม จุดนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะด้านข้างสีตัวนี้นะคะจะเป็นไฟหน้า Mustang นะคะ ที่ทำเป็น สาม step นะคะ มีไฟขีด สาม ขีดนะคะ วงแหวนครอบแก้วนะคะ แล้วก็ตัว Daytime ไฟวิ่งนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวตาแดงนั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาเปิดไฟ Mustang นะคะ เปิดไฟเลี้ยวตัวไฟ สาม ขีดตัวนี้นะคะ จะวิ่งนะไล่ step มาพร้อมกับตัววิ่งของตัว Daytime นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวชายกันชนด้านล่างตัวนี้นะคะ มาในเซต wide body เหมือนกันนะคะ จุดเด่นของเขาจะเป็นไฟตัว C นะคะ มาพร้อมกับครอบชายกันชนด้านล่างนะคะ เราทำเป็นสีดำด้านนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อตัดกับตัวรถสีดำเงานั่นเองค่ะ ขยับมานะคะด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซต wide body นั่นเองนะ ครอบแก้มข้างนะคะ หน้าสองนะ หน้าสองหลังสองนะคะ ตัวด้านหน้านะทำการตีโป่งนะคะ ประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ เพื่อให้ตัวรถนะคะ ดูบึกบึนมากขึ้นนั่นเองนะคะ texture หน้าตาแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อแบบเรียบนั่นเองค่ะ และคันนี้นะทำการยกมานะคะ สาม นิ้วนะคะ ในเซ็ตยก Profender นะคะ โช้คปรับขนาดนะคะด้านหน้านะไปที่ สาม นิ้วนะคะ เป็นโช้คของ Profender นะคะ แล้วก็ในส่วนของปีกนกนะคะ ใส่เป็นของยูนิคอร์นนั่นเองค่ะ แม็กยางตัวนี้นะคะ เป็นแม็กลายมาเวลค่ะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ใช้เป็นยางแอมค่ะ เป็นยาง all terrain นะคะ ยาง สามศูนย์ห้า นะคะ ทับ ห้าห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ เป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ ขยับมานะคะ ตัวเบ้ารองมือนะคะ สีใส่แล้วนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดสีก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูนะคะ ในภายในนะคะ รุ่น XLT นะ พวงมาลัยจะหุ้มหนังนะคะ แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ระบบ e-pass นะ แล้วก็จะมี control นะคะ ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น control เกี่ยวกับตัวหน้าเรือนไมล์นะคะ จะบอกเกี่ยวกับระยะน้ำมันหมดนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ แล้วก็ทิปไมล์ต่างๆนะคะ แล้วฝั่งซ้ายตัวนี้นะคะ จะบอกฝั่งซ้ายตัวนี้นะคะ จะ control เกี่ยวกับหน้าจอนั่นเองนะคะ จะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ sync ใหม่ตัวนี้ แปด หน้าจอ touch screen sync ใหม่นะคะ แปด นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้านะคะ เชื่อมต่อบลูทูธไปนะคะ แล้วก็ขับรถนะคะ เกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ ระบบตัดจ่ายน้ำมันเกิดการทำงานนะคะ หรือว่า Airbag แตก ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินตัวนี้นะคะ จะส่งพิกัดเรานะคะ ไปที่ หนึ่งหกหกเก้า นั่นเองค่ะ แล้วก็ระบบ safety นะคะ ที่เพิ่มมาในรุ่น XLT นะคะ จะมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำตัวรถนะคะ ระบบ อาร์ โอ เอ็ม นะคะ ระบบ อี เอส พี นะคะ รักษาเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ แล้วก็ระบบออกตัวทางลาดชันนั่นเองค่ะ ส่วนคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก speed นะคะ ให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยค่ะ ส่วนวัสดุภายในนะคะ ก็จะหุ้มหนังนะคะ ตั้งแต่แผงประตูนะคะ แล้วก็ตัวเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายตะเข็บคู่สีเทานั่นเองค่ะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ในเซ็ต Wide Body นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะก็จะตัวนี้ก็จะเป็นตีโป่งนะคะ ด้านหลังอีก สอง ชิ้นนะคะ texture หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เขาจะมีความโป่งนะคะของตัวรถนะคะทำให้ตัวรถนะคะมองดูเหมือนรถแรปเตอร์นั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วงด้านท้ายตัวนี้นะคะ เราใส่ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ลายปีกผีเสื้อนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวลายเส้นนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของโคมดำนั่นเองค่ะ และฝาครอบท้ายกระบะตัวนี้นะคะทำเป็นพื้นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัวหนังสือ Ford F O R D นะคะ สีดำเงาสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ รุ่น XLT นะคะจะมีเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ ตัวนี้นะคะใส่เป็นโช้ค สองจุดศูนย์ นะคะ monotube นะคะ เป็นโช้ค Profender นั่นเองค่ะ แล้วเราก็ใส่ในส่วนของก้อนรองนะคะ สอง นิ้วนะคะ ที่หนุนกับตัวแหนบค่ะ แล้วก็ตัวสาแหลกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวสินะคะจะพาไปชมนะคะว่าความสวยของคันนี้นะคะเป็นยังไงนะคะ ไปดูเลยค่ะรุ่นนี้นะคะเป็น DBL XLT นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะสีบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะทำการยกหน้า สาม หลัง สอง นะคะ แล้วก็ใส่ชุด Wide Body ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟหน้า Mustang นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะ ทักเข้ามาสอบถามหาสิได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวรถ DBL XLT นะคะเกียร์ธรรมดานะคะราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดยกหน้า สาม หลัง สองนะคะในเซ็ตยก Profender นะคะแล้วก็ชุดแต่งรอบคันสวยๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะทักเข้ามาหาสิได้นะคะได้ที่เพจ ฟอร์ด ป้ายแดง by สิรินะคะหรือสายด่วนนะคะโทรตรงหาสินะคะได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หก เก้า แปด สาม สอง นะคะออกรถฟอร์ดแต่งรถสวยนะคะต้องเพจสิรินะคะสำหรับวันนี้นะคะสิขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ